มากันแล้วสำหรับโปรโมชั่น เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี มาพร้อมกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมผ่อนยาว หกสิบ งวด ผ่อนเพียง ห้าหมื่น เอ็กซ์ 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 ต่อเดือน ฟรี พี เอ็ม แปดพัน ชั่วโมง รับประกัน สิบ ชิ้นส่วนหลัก เจ็ดพัน ชั่วโมง และฟรีประกันภัย ห้า ปี สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง หกสามหก สามห้าแปดแปด ซานี่ไทยยนต์ครับผม
สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND กันทุกๆท่านนะครับ อ่าก็ มาต่อกันกับเจ้า เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี จาก Sany นะครับ อ่าตอนนี้เป็นงานเข้ามุมสระแล้วนะครับ มาดูนะครับ มุมนี้เจอหินแข็งอีกแล้วครับท่านผู้ชม ควันท่วมเลยนะ สวดยอด อ่ะเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่ง อี พี นะครับ ไม่รู้ว่า น่าจะใกล้เวลาป๋าพักกินข้าวแล้วนะครับ ละลายหินขึ้นมานะมุมนี้ หลวง มุมสระครับ อีกพักหนึ่งผมว่าเดี๋ยวผมต้องได้เปลี่ยนมุมแล้วนะครับ เพราะว่า มุมนี้ถ้าถ้าป๋าแก่มาเข้ามุมนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะ อ่ะ มาครับ เดี๋ยวมารอเปลี่ยนมุมกันครับผมท่านผู้ชม นะครับก็ เปลี่ยนมุมนะครับ หลบแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ป๋าแก เข้ามุมแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมยืนอยู่มุมเก่าตรงโน้นนะเดี๋ยวไม่รอดครับ ออกไม่ได้ ก็ต้องหาทางไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ดูท่านผู้ชม หินทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะไอ้นี่หรือเปล่านะครับ เนี่ย ทั้งหินทั้งน้ำครับ นี่ครับ ผมหลบมาอยู่ทางนี้แล้วนะ เดี๋ยวเผื่อ เอ้ย เผื่อป๋าเขาแบบเหวี่ยงดินเหวี่ยงหินมาด้วยนะครับ เราจะได้ปลอดภัย ว่าหามุมไปเรื่อยครับ มาแล้ว เนี่ยครับเอามาขึ้นกองนี้แล้วนะครับ แม่ มุมนี้เป็นมุมแข็งจริงๆครับเพราะว่ามันเห็นตั้งแต่ด้านบนแล้วนะครับ เสมอกับเบิร์มเลยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับก่อนพักนะเดี๋ยวไปชมมุมออยเลอร์ครับนะน่าจะได้อีกสักประมาณ หนึ่ง อี พี นะครับ นะ เนี่ยเมื่อเช้านี่ สุดยอดเลยครับนะงัดหิน กับป๋าแก่นะครับ สู้แข็งพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับนะครับ ท่านที่ดูแล้ว ถูกใจนะครับก็ รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND ด้วยนะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางครับ ตอนนี้มีเยอะนะครับ ทั้งทาง Facebook EXCAVATOR THAILAND นะครับ ช่อง YouTube EXCAVATOR THAILAND Instagram EXCAVATOR THAILAND นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ มี TikTok แล้วนะครับ EXCAVATOR THAILAND มีครบ ครบทุกสื่อโซเชียลนะครับ ที่เราเล่นๆกันอยู่นะครับ การขยายช่องทางเพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้องชาว Facebook นะครับ ที่รับชมอยู่ ฝากเข้าไปกด Subscribe ใน YouTube กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ จะครบหมื่น sub แล้วนะครับกำลังนับถอยหลังนะครับเขาดาว กำลังจะได้หมื่น sub แรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามก็ ขอรบกวนนะครับ กดติดตามให้ EXCAVATOR THAILAND หน่อยนะครับ น่าจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ <laughs> ครับ จะขอบพระคุณมากๆครับ ใกล้หมื่น sub กว่าจะเดินทางถึงแสน sub นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าอีกเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็ พยายามจะผลิตผลงานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ถือว่า มันเป็นอีกหนึ่งบันทึกความทรงจำผมแล้วกันเนาะ ว่าได้ไปถ่ายรถอะไรที่ไหนมาบ้างนะครับ เก็บไว้ดูเล่น เอามาแชร์มาแบ่งปันให้กับชาว คนรักรถขุดรถแมคโครทุกท่านนะครับ ให้ได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าครับ ในมุมออยเลอร์ครับผม สวัสดีครับ